ก็สวัสดีครับผม เมื่อวานน่าจะเป็นประเด็นที่เสียงแตกกันอยู่นะ เห็นในทวิตอยู่ อ่าสำหรับเพลงเดบิวต์ของเบมอนนะ BABYMONSTER ส่วนตัวผมปักเมนไว้อะก็คือมีอายอนกับน้องอาสาของมึงมีใครนะ
อายอนคนเดียว
อ่า ก็ไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่เลย
ครับ
อ่า ทีนี้ก็เพลง Day BATTER UP อ่าฮะ
ปล่อยตอนเที่ยงคืนปะสี่ทุ่มเที่ยงคืน
เห็นว่า อ่าใช่
เมื่อวาน
จำได้ว่าน่าจะสี่ทุ่มสี่ทุ่มไทยเที่ยงคืนเกาหลี
อืมประมาณนั้น
ตอนตอนแรกตอนแรกนี่จะปล่อยวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือวันนี้ อ่าสักครู่มาเห่าก็คืออยู่ๆก็ปล่อยกันนะแบบไม่ไม่รู้เลยว่าไม่รู้เรื่องเลยปล่อยไม่รู้เรื่องเลยเออเพลงเป็นไงก็อย่าไปฟังเลยอะ
ไป
เพลงแม่ง วาย จี จ๋าจริงว่ะ
ว วาย จี เขาทำ part rap ได้ดีนะเว้ยหลายวงหลายเพลง
อื ม
part rap ของ วาย จี คือโหดมาก
좀 더 강하게 더 빠르게 날려버리게.
เอียวอมจ่ายกันเนาะ
โอ้
เนี่ยทำไมไม่เอาอันเนี้ยเป็นท่อนฮุกไปเลยวะ
หลับตาฟังอ่ะ <coughs> เมื่อกี้หลับตาฟังอ่ะ
ทวนในวันอ่ะ
แบ็คพิงอ่ะ
อ่าจะเรียกจะเรียกว่าลายเส้นลายเส้นเพลง วาย จี เมื่อก่อนก็ได้เพราะว่าอย่างเพลงอ่า Bang Bang ของ Big Bang เพลง Can Nobody ของ ทเวนตี้วัน ก็จะมีท่อน verse คล้ายๆอย่างเงี้ยแบบว่ามาเป็นจังหวะ
ให้ไฮ
dance break ตอนท้ายอ่ะเออ
อืม
มันจะมาเป็น dance break ตอนท้ายอ่ะอ่ะลองไปลองไปฟังกันดูได้มันจะเป็นสไตล์เนี้ยค่อนข้างลายเส้น วาย จี อยู่ก็เพลงสไตล์ วาย จี อ่ะ วายจี
อืม
จ๋าเลยอ่ะ
ชอบชอบชอบท่อนแรปชอบ
ประมาณนี้
part แรปคือแม่ง วาย จีมันทำได้ดี
ไอ้ท่อนแรปท่อนอะไร วาย จี มันเจ๋งอยู่แล้วไง
อืมชอบมากมันเท่ดิ
อ่าแต่ต้องขอชมว่าเพลงเนี่ยแม่งค่อนข้างดันเมมไทยขึ้นมาโอเคนะ
คือชูเลยอ่ะใช้คำว่าชูชูเลยอ่ะ
เยอะ ก็ถือว่าค่อนข้างผลักดันแบบเขาเรียกไงดี scene ให้ scene คือค่อนข้างให้ scene เมมทุกคนเฉลี่ยดีอ่ะ
อืมแต่แต่ความรู้สึกก็ยังรู้สึกว่าเมมไทยเด่นกว่า
อันนี้ต้องชม อืมก็ก็ใช่เพราะว่าท่อนท่อนแบบ pre-hook อ่ะให้คนไทยหมดเลยก็โอเคก็นั่นแหละคือเพลงเพลงเบเบมอนมันก็คือก็กลิ่น วาย จี จ๋า
ก็ วายจีทำอ่ะ
อย่างนั้นแหละ เออก็วายจีอ่ะ
ก็ของตึกวาย จี อ่ะเออมันก็ต้องอย่างนี้แหละ
เออ
มันก็ต้องสไตล์ วาย จี อ่ะใช่เข้าใจอยู่
อืม
อืมมันก็เข้าใจได้
มันไม่กลิ่นทุกวงทุกทุกวงใน วายจีรวมกันก็มันก็ไม่แปลก
อืมทุกวงในวายจี มันทำมันก็ออกมันก็รู้สึกว่าเออเนี่ย วาย จี ทำนะ
Y วาย จี วาย จี Production นะนะเออ
อ่าคือเอางี้สมมติแบบคนนอกเลยแม่งไม่รู้จักวงนี้เลยนะแบบไม่รู้ว่าวงเนี้ยจะมีเดย์จะมีจะมีเดย์เกิดขึ้นแต่แต่คนนั้นอ่ะเคยฟังเพลงแบ็คพิงได้ยินผ่านๆหรือรู้จักอะไรเงี้ยฮะเพลงเนี้ยดันไปเปิดอยู่ในร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งแล้วคนนั้นเขาไปกินแบบไปกินขนมหวานเงี้ยเขานึกว่าเพลงแบ็คพิงนะเว้ย
อืม อ่า อ่า อืม อืมก็ก็ไม่แปลกมันคือ
ฟิล
วาย จี อ่ะเออ
คือ คือไม่รู้หรอกเพลงของใครอ่ะคือไม่รู้หรอกเพลงของใครอ่ะแต่ตอนฟังครั้งแรกอ่ะเฮ้ยเพลงแบ็คพิงป่ะเพลงใหม่หรออะไรเงี้ยประมาณนั้นนะอารมณ์นะแต่ไม่ได้จะบอกว่าเออมันเหมือนแบ็คพิงนะเว้ยไม่ใช่แต่คือหมายหมายถึงว่า
อืม อืม กลิ่นอาย วาย จี ก็แบ็คพิงก็มีกลิ่นอาย วาย จี นั่นแหละ
ใช่
เออมันก็แบบเออก็แต่นั่นแหละ วาย จี อ่ะ
อืม
หลับฟังหลับตาฟังก็ วาย จี อ่ะมาต้องแยกต้องแยกแยะแยกแยะก่อนว่ามันคล้ายๆก็คือคล้ายความหมายคำว่าคล้ายคือคล้าย
อ่ะ กลิ่น อาย วาย จี อ่ะเพลงมันเลยสไตล์มันจะไล่กันหมดอ่ะคือมันเหมือนกันอ่ะ pattern การวางเพลง pattern การใส่อ่าท่อนนู่นท่อนเนี่ยมันเหมือนกันหมดอ่ะเออมันเลยทำให้ดูแบบถูกเปรียบเทียบมากกว่าจริงๆมันไม่เหมือนหรอกคือวงวงไหนมันก็เป็นวงนั้นอ่ะมันไม่เหมือนหรอกแต่แต่นี่เห็นเห็นต่างนะเพราะว่าอย่าง
อ่า อืม
iKON กับ Treasure เนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่เหมือนเลยคือ iKON อ่ะสไตล์ชัดมาก Treasure ก็สไตล์ชัดมากอาอาจจะช่วงแรกช่วงเดย์อย่างเงี้ยจะงงๆหน่อยแต่แบ็คพิงกับเบมอนอ่ะอันนี้ขอพูดเลยว่ามันมันแบบถ้าหลับตาฟังแบบไม่ไม่รู้จักเบมอนอ่ะแม่งแบ็คพิงนะเว้ยจริงๆ
เพลงมันคือสไตล์ Gen สองแต่ว่าด้วยมันจะกลิ่นอ่ะมีกลิ่นคล้ายๆแบ็คพิงอ่ะมันก็คือคล้ายคำว่าคล้ายก็คือคล้ายอ่ะ
ใช่ใช่มันคือมันมีความคล้ายลิซ่ามากเลยนะเว้ยสักคนหนึ่งอ่ะแบบหลับตาฟังอ่ะเฮ้ยลิซ่ามาแรปหรืออะไรอย่างเงี้ยพอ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 เข้าใจใช่ป่ะ
อืม เขาก็แค่เขาแค่คิดว่าเหมือนแบ็คพิงแค่นั้นแหละคำว่าคล้ายของเขาก็คือจบคำว่าคล้ายเราก็ก็แค่นั้นอืม
อืม พูดอันนี้พูดถึงภาพรวมเนาะแต่แต่แต่ถามว่าเพลงมันดีอ่ะเพลงดีใช่ คือเป็นมาตรฐานของ วาย จี ที่ทำเพลงออกมาได้ดีดีนะ
อืม
ค่อนไปทางดีด้วยดีดีดีด้วยซ้ำแต่ความเดิมความเดิมๆของมันอะความแบบ ความ วาย จี ความแบบ
คนอะไรคนไม่ค่อยชอบมั้งว่าบอกว่ามันเหมือน Gen สองแล้วมันไม่ค่อยแปลกใหม่สำหรับยุคนี้มั้ง
ทั้งทั้งที่ตลาดเพลงตอนนี้มันเป็น ตามที่ทุกคนเข้าใจมันจะเป็นอีกอีกแนวหนึ่งแล้วอ่ะคนเลยแบบคาดหวังสูงมากใช้คำว่าสูงมากเลยดีกว่าเบมอนอ่ะอืมแล้วอีกอย่างอายอนคือแบบมีอายงอายอนอยู่แล้วมันมีข่าวลือข่าวอะไรอยู่โอ้โหคนยิ่งแบบกังวลอ่ะเข้าใจใช่ปะ
อืม เข้าใจสิ อ่าส่วนตัวก็ถ้าฐานะก็คือฟังทัวร์ในวันบิ๊กแบงมาแบบเอาเพลง Gen สองเพลง Gen สามมาเยอะก็มันไม่ได้แย่นะ
อืม
เอาตรง
เพลงมันดีไงใช่เพลงมันดี
อ่าเอาเอาง่ายๆคือชอบทุกท่อนยกเว้นแค่ท่อนฮุกอย่างเดียวยิ่งท่อนเบรกแดนอะ เบรกแดนตอนท้ายอะโคตรชอบเลย
อืม
แบบไอ้เหี้ยทำไมไม่เอาเป็นเป็นท่อนฮุกไปเลยวะ แต่ก็เข้าใจว่าสไตล์เพลงแบบ มันจะเหมือนของของ Big Bang ของ ทู เอ็น วันไปเลยที่มันไล่ไล่กราฟเพลงมาอย่างนั้นอะเหมือนกันเลยก็ วาย จี ทำก็จะเครือข่ายเดียวกันเอ้ยมันไม่แปลกหรอก
อืม ใช่ใช่
เรื่องปกติก็ประมาณนี้ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะแต่ก็ ไม่ได้แบบไม่ได้ถึงกับ ว้าวซ่าอะไรขนาดนั้น
ก็นั่นแหละมันทุกคนมันคาดหวังอ่ะอีกอย่างส่วนตัวก็รู้สึกว่าเสียดายความสามารถ
อืม อ่า
member ด้วย แม่งดูมีของกันหมดเลย
มาอืม
แต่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 ผมมองว่า เพลงมันก็นั่นแหละเดิมๆสไตล์ไม่ชัดอะสไตล์ไม่ชัด ครับก็ตามนี้ตามนี้ตามนี้ก็ใครชื่นชอบหรือยังไงก็
ไม่ได้แย่ อืม
อุดหนุนน้องมันด้วยฝากฝากติดตามกันด้วย
ก็ รอดูรอดูว่าจะมาไทยเมื่อไหร่เหมือนกัน
อืมก็นั่นแหละ ผลักดันกันไปช่วยๆกัน
อืม
ก็ความหวังของค่ายตอนนี้
ใช่ ก็ประมาณนี้
ครับประมาณนี้วันนี้
เจอกันคอนเทนต์หน้า คลิปอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเจอกันคอนเทนต์หน้าครับผม ไปตบแยก